ปุญญานิ กยราถะสุขาวหานิ แปลว่าควรทำบุญอันนำความสุขมาให้ พยายามทำบุญมีคุณค้ำบุญจะนำพ้นทุกข์เป็นสุขสาร ไม่เดือดร้อนใจกายสบายบานทุกวันวานเปรมปรีไม่มีภัย บุญนั้นเทียบเปรียบเหมือนเป็นเพื่อนแท้คอยดูแลสร้างสุขทุกสมัย ถึงชีพดับลับตาชีวาลัยยังตามไปช่วยชูไม่รู้คลาย พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เดิมทีเดียว คุณสำลีกับสามีเนี่ยเป็นคนจังหวัดระนอง มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างทั่วไป สามีชื่อนายเฉลิมเป็นคนที่รู้จักคนเยอะใครๆเขาเรียกช่างเหลิมช่างเหลิม ก็ที่รู้จักก็เพราะงานรับเหมาก่อสร้างเพราะว่าทำงานดีแล้วก็ส่งมอบงานตามเวลาที่ตกลงไว้ บางทีก็เสร็จก่อนก็เลยมีงานเข้ามาตลอด จากทำในจังหวัดที่อยู่จนขยายไปรับงานต่างถิ่นก็เลยต้องขับรถเที่ยวไปเที่ยวมา ระหว่างจังหวัดระนองกับภูเก็ตเพื่อจะรับคนงานพม่าที่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายไปทำงาน ในจำนวนคนงานพม่านี้บางทีก็มีทั้งประจำแล้วก็ไปกลับ ระหว่างเกาะสองกับจังหวัดระนองเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันนั่งเรือไปไม่นานก็ถึงแล้ว บางคนที่ขี้เกียจเดินทางก็นอนบ้านพักคนงานที่ไซต์งาน หลายๆคนคงพอจะนึกสภาพพวกคนงานที่พักอยู่บริเวณที่ก่อสร้างออกก่อด้วยเพิงสังกะสี พอเริ่มสร้างถึงเป็นรูปเป็นร่างคุ้มแดดคุ้มฝนได้แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่กันในนั้น คนงานส่วนใหญ่ก็คือวัยหนุ่มสาวโสดบ้างไม่โสดบ้าง บางคู่ก็มาพบรักกันที่นี่อยู่กินกันเลย จนกระทั่งท้องและคลอดลูกที่นี่ก็มี พอเก็บเงินได้พอสมควรก็กลับไปแล้วก็จะมีคนงานใหม่หมุนเวียนเข้ามาทำงานต่อไป ช่างเหลิมปกครองคนพวกนี้แบบใช้อำนาจโดยไม่ค่อยคิดว่าพวกเขาคือคน แต่ก็ไม่ถึงกับกดขี่ข่มเหงแบบเฆี่ยนตีเหมือนอย่างทาส บางครั้งถ้าจะเร่งงานหรือว่าเอาประโยชน์กับพวกนี้ นายเฉลิมก็จะพูดจาดีซื้อขนมนมเนยมาให้กินกันบ้างตามแต่อารมณ์ แต่ถ้าพวกเขาทำอะไรที่ไม่ทันใจหรือว่าทำออกมาผิดแบบ ที่ช่างเหลิมคิดว่าน่าจะออกมาแบบนี้ ถ้าทำเสร็จแล้วทั้งๆที่พวกคนงานทำตามเจ้านายสั่งทุกอย่างแต่ออกมาไม่ได้อย่างใจ ช่างเหลิมก็จะอารมณ์เสียดุด่าว่าพวกคนงานถ้ามีใครแย้งขึ้นมา ก็ผมก็ทำตามแบบนายหัวสั่งทุกอย่างแล้วนี่ครับมึงอย่ามาเถียงกูนะ ถึงกูจะสั่งแบบนั้นแต่ว่าในเมื่อพวกมึงทำออกมาไม่ได้เรื่องตามที่ใจกูอยากจะให้เป็นพวกมึงก็ต้องผิด ดูสิเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาพอมึงรื้อออกนะฮะรื้อออกทำใหม่เดี๋ยวนี้เลยไปรีบไปจัดการ ยังจะมามองหน้าอีกจะไอ้พวกโง่ ใครจะไปรู้ใจได้สั่งให้ทำอย่างนี้เองมึงพูดอะไรไอ้เมียง มีปัญหากับกูเหรอฮะมึงต้องเจอนี่ผลัก ช่างเหลิมเอาเศษไม้แถวแถวนั้นขว้างเข้าใส่ หลบได้ก็ดีไปแต่ถ้าไม่ทันก็เลือดตกยางออกเหมือนกัน พม่าพวกนั้นก็คงจะโกรธแค้นแต่ก็คงไม่รู้จะทำยังไง ความจริงแล้ว สำลีเนี่ยนึกสงสารคนเหล่านั้นจริงๆไม่น่าจะมาอยู่กับสามีแกเลย แต่ที่สำลีจะช่วยพวกเขาได้บ้างก็คอยแต่คอยห้ามหรือว่าดึงสามีให้ไปสงบสติอารมณ์ที่อื่นพี่ใจเย็นๆอย่าทำรุนแรงกับเขาเลยทำไมกูจะทำไม่ได้ กูเป็นคนให้เงินให้งานมันทำ พวกแรงงานเถื่อนอย่างพวกมันนะใครเขาจะรับเขาทำงานพูดจาก็ไม่รู้เรื่องแถมยังทำอะไรไม่ได้อย่างใจโดนแค่นี้มันยังน้อยไป แต่พวกเขาก็ไม่ผิดนะพี่ ฉันได้ยินว่าพี่สั่งให้เขาทำออกมาอย่างนั้นจริงๆก็ในเมื่อทำออกมาแล้วมันไม่ใช่อย่างที่กูคิดอ่ะ พวกมันก็จะต้องรับผิดชอบฮะ มัวแต่อืดอาดยืดยาดทำตาปริบปริบปริบไม่คิดจะแก้ไขได้ยังไง แต่เขาก็ทำตามที่พี่บอกแล้วนี่ ฮะ พี่ไม่ชอบใจจะให้เขาแก้ไขเดี๋ยวนั้นมันก็ไม่ถูกอ่ะเพราะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปพี่ก็ต้องคุยกับเขาว่าตรงโน้นไม่ดียังไงตรงนี้ไม่ดียังไงก็ต้องให้เวลาเขาบ้างเอ๊ะอีนี่มึงจะรู้ดีไปกว่ากูได้ยังไง พวกพม่านี่มันต้องปกครองกันแบบเนี้ยต้องดุต้องด่าขืนมึงไปทำดีกับมันเดี๋ยวก็ได้ใจกูเป็นนายจ้างมันนะกูว่าผิดมันก็ต้องผิด แล้วพี่ไม่กลัวพวกเขาโกรธเหรอจ๊ะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าพม่าน่ะดุร้ายแค่ไหนมีข่าวลงหนังสือพิมพ์อยู่เกือบทุกวันที่ฆ่านายจ้างตายก็เพราะพวกเขาทนไม่ไหวก็เก็บความแค้นไว้ในใจ พอระเบิดก็ตายกันไปข้างหนึ่งพี่ไม่กลัวเหรอ ปรากฏว่าได้ผลช่างเหลิมคงจะกลัวตายก็เลยหยุดคิดไปชั่วขณะก็พอจะสงบลงได้ แต่ก็คงจะเป็นนิสัยที่แก้ไม่ได้พอโมโหขึ้นมาก็จะเป็นอีก สำลีก็ต้องคอยเตือนสติทุกครั้งไป แล้วก็สำลีก็ต้องไปพูดขอโทษพวกคนงานอย่าถือสาหาความนายจ้างเจ้าอารมณ์คนนี้เลย ซึ่งก็ได้ผลพวกเขาก็ดูจะเกรงใจสำลีมาก ถึงยังไงสำลีก็รู้ซึ้งถึงหัวอกคนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ยากดีมีจนก็ต้องอดทนทำงานเพื่อปากท้องกันทุกคนถึงแม้ว่างานนั้นจะลำบากทั้งกายทั้งใจก็ตาม สำลีจะคอยช่วยพวกเขาได้เท่าที่จะช่วยบางทีถ้ามีโอกาสตอนที่สามีไม่อยู่ แกก็จะซื้อผลไม้มาให้พวกเขากินเป็นเข่งหรือไม่ก็ผักสด แต่ถ้าจะซื้ออะไรมากกว่านี้คงไม่ได้เพราะสามีไม่ได้ให้เงินสดไว้ติดตัวเลย จะซื้ออะไรก็ต้องทำรายงานตลอดดีนะที่สำลีแอบเก็บเงินเอาไว้เวลาเหลือจากซื้อของ จึงพอจะเอาไว้ซื้อหาอะไรได้ในเวลาจำเป็น แต่ก็ต้องคอยแอบซ่อนไม่ให้สามีเห็นทำไมอย่างนั้นก็โดนด่าไม่รู้จบอีก ยิ่งถ้าซื้ออะไรมาให้พวกพม่าจะยิ่งโดนหนักมึงรวยนักเหรอฮะ เที่ยวซื้อโน่นซื้อนี่ให้พวกแรงงานเถื่อนเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ของกูทั้งนั้นนะ แต่ฉันก็ทำไปเพราะพี่นะ พวกเขาจะได้ช่วยงานเราเต็มที่แล้วยิ่งพี่รับงานมาเพิ่มอย่างเนี้ยถึงพวกเขาจะเหนื่อยก็เต็มใจช่วยพี่ตลอดนะรู้ดีอีกไรนี่ มันทำงานกูก็ให้เงินถ้ามันไม่ทำก็ไม่ได้เงิน เหนื่อยก็ต้องทนไอ้พวกนี้มันไม่ซึ้งน้ำใจอะไรกับของมึงที่มึงซื้อให้มันนักหรอกต่อไปนี้มึงอย่าซื้ออะไรพวกมันอีกนะเดี๋ยวกูซื้อให้เองแล้วไอ้พม่าพวกนี้มันจะต้องขอบคุณกูมึงคอยดู สำลีก็นึกดีใจที่สามีหัดเป็นคนมีน้ำใจขึ้นมา มีความคิดที่จะหาซื้ออะไรให้พวกคนงานเหล่านั้น แต่ก็รอดูตั้งนานก็ไม่เห็นซื้ออะไรมาสักทีนอกจากน้ำยาอุทัยที่ใส่น้ำกินกับขนมไผ่ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ซื้ออะไรมาเลย แรกๆเขาก็จะเป็นคนผสมน้ำใส่กระติกโดยลงทุนซื้อกระติกใบใหญ่และน้ำ นำไป ตั้งตรงจุดดื่มน้ำ พร้อมทั้งมีขนมไผ่วางอยู่ข้างๆโดยที่ไม่ให้สำลีเข้าไปยุ่ง แต่พอหลายวันเข้าสามีต้องเดินทางไปไซต์งานหลายที่ก็เลยมาสั่งงานให้สำลีเป็นคนผสมน้ำเองนี่ แกเอายานี่ผสมกับน้ำให้พวกคนงานด้วยนะ ยาอะไรเหรอจ๊ะทำไมต้องใส่ลงไปกับน้ำด้วยอ่ะถามทำไมบอกให้ทำก็ทำตามเถอะอย่าพูดมากแล้วเวลาใส่อย่าให้ใครเห็นนะเอายาละลายน้ำซะก่อนค่อยเทลงไปทำในบ้านเนี่ยเสร็จแล้วก็ยกไป มึงอย่าเผลอไปกินเขาละจำไว้ ความจริงถึงแม้ว่าสำลีจะเรียนมาไม่สูงเท่าสามีไม่ฉลาดเท่าเขาแต่ก็ไม่ใช่คนโง่เสียทีเดียว พอที่จะเข้าใจว่ายาที่ผสมลงไปเนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษ มันเป็นยาเม็ดเล็กๆสีส้ม เมื่อคนงานกินเข้าไปแล้วเขาจะขยันทำงานสนุกสนานกับงานที่ทำไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ก็ทำให้สำลีงงว่าเป็นยาอะไรกันแน่ แต่เมื่อมาคิดอีกทีก็คงไม่เป็นอันตรายอะไรในเมื่อทุกคนกินเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยแถมยังชอบซะอีกด้วย สำลีก็ทำตามที่สามีสั่งโดยที่ไม่เฉลียวใจ จนวันหนึ่งขณะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่มีข่าวจับยาบ้าซึ่งเมื่อก่อนนี้พออ่านข่าวนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเห็นในรูปก็จะมีแต่คนซื้อคนขายแล้วก็ตำรวจไม่เคยเห็นของกลางที่เป็นยาสักทีหรือบางทีเห็นก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรดูผ่านๆตา แต่ครั้งนี้ที่มาสะดุดก็เพราะว่าหน้าตาของยาบ้าแล้วก็สีของมัน ช่างเหมือนกับยา ที่ช่างเหลิม สั่งให้ผสมให้กับคนงานพม่ากิน ในที่สุดมันก็มีอะไรจริงๆอย่างที่สำลีคิดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ยิ่งกระจ่างแจ่มชัดขึ้นอีกก็เมื่อได้รู้ความจริงจากสามีตัวเอง พี่ ยาที่ให้ผสมกับน้ำให้คนงานดื่มมาเป็นยาบ้าหรือเปล่าพี่เฮ้ย เบาๆเดี๋ยวใครได้ยินมึงถามทำไม ต่อไปนี้ฉันไม่ให้พวกเขากินแล้วนะ ฉันกลัวบาปกลัวตำรวจจับด้วยไม่ได้ มึงต้องให้พวกมันกินต่อไปเห็นไหมงานกูแล้วเสร็จก่อนกำหนดส่งงานเร็วก็ได้เงินเร็ว ทำให้รับงานใหม่เพิ่มได้อีกหลายงานพวกมันทำงานกันไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยอย่างเนี้ยถึงจะดีเพราะฉะนั้นมึงต้องให้มันกินกันต่อไป พี่อย่าทำอีกเลยนะฉันขอร้องถ้าใครรู้เข้าเราจะเดือดร้อนนะพี่ใครจะไปรู้วะกูไม่พูดมึงไม่พูดแล้วมึงจะไปป่าวประกาศให้ใครต่อใครเขารู้กูเอามึงตายแน่นะจำไว้กูสั่งให้ทำอะไรมึงก็จะทำจำไว้ ตอนนั้นสำลีก็กลัวทั้งสามีกลัวทั้งตำรวจแล้วก็สงสารพวกคนงาน ไม่ใช่แต่ผู้ชายอย่างเดียวที่กิน พวกผู้หญิง รวมทั้ง เด็กที่อยู่ในสายงานด้วย และที่สำคัญมีคนท้องกินน้ำนั้นเข้าไปด้วย สำลีก็เฝ้าแต่ภาวนาขออย่าให้มีผลอะไรกับคนพวกนี้เลย ถ้าสามีไม่อยู่แกก็จะไม่ใส่ยาให้คนงานกินแต่เขาก็รู้เพราะว่างานที่ทำไม่คืบหน้าไปถึงไหนแถมคนงานยังง่วงเหงาหาวนอนแล้วก็บ่นว่าทำไมวันนี้น้ำไม่อร่อยเลย นี่นางสำลีเข้าไปในบ้านเอาน้ำมาเปลี่ยนให้คนงานใหม่เร็ว แกก็เห็นสายตาของสามีก็รู้แล้วว่าเขาหมายความว่าอะไร เมื่อเขาเดินตามเข้ามาแล้วก็ตบหน้าเสียงฉาด รู้ดีอีกแล้วใช่ไหมไม่ทำตามที่กูสั่ง เอายามานี่ผสมให้กูเห็นเดี๋ยวนี้ต่อไปนี้กูจะจับตาดูมึงว่าถ้าไม่ทำตามอีกจะเจ็บตัวมากกว่านี้แน่ แต่ว่ามีคนท้องเขากินด้วยนะจ๊ะฉันกลัวเขาจะมีอันตรายพวกมันเป็นญาติมึงหรือไงถึงห่วงมันขนาดนี้ มึงห่วงตัวมึงเองดีกว่าว่าจะตายเมื่อไหร่หรือจะตายวันนี้เลยเอาไหมเนี่ยกูอย่าทำฉันเลยพี่ฉันกลัวแล้ว ในที่สุดสำลีก็ต้องทำบาปทำกรรมทุกวัน แล้วสิ่งที่แกไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นเมื่อคนงานพม่าที่ท้องอ่อนๆปรากฏว่าแท้งลูกออกมา และคนที่ท้องแก่ใกล้คลอดลูกในท้องลูกก็ไม่ดิ้นต้องไปหาหมอ และได้รับคำตอบว่าเธอเสียลูกไปแล้วตั้งแต่อยู่ในท้อง ส่วนพวกคนงานที่เหลือก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับผีดิบผอมแห้งขอบตาดำเป็นเบ้าตาลึกถ้าวันไหนไม่ได้กินน้ำที่ผสมยาลงไปก็จะสังกตายไม่มีชีวิตชีวาเด็กเล็กก็เจ็บออดออดแอดแอด ผลแห่งการกระทำอย่างนี้ทุกอย่างสามีก็รู้ดีแต่ไม่ยอมรับว่าเป็นเพราะตัวเองทำโทษว่ามันเป็นเหตุบังเอิญมากกว่า จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีตำรวจสายตรวจขับรถมาจอดที่ไซต์งาน ที่ช่างเฉลิมไปคุมงานอยู่ที่ภูเก็ต ส่วนสำลีนะกลับมาคุมที่ระนองก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ตำรวจจับช่างเฉลิมข้อหามียาบ้าในครอบครองแล้วก็แจกจ่ายให้ผู้อื่นเสพต้องรับใช้กรรมในคุก ส่วนสำลีเมื่อสามีไม่อยู่ก็ทำอะไรไม่เป็นด้านธุรกิจก่อสร้างก็โดนโกงแล้วยังโดนญาติสามีหลอกจนไม่เหลืออะไร คนงานพม่าบางคนที่เครียดแค้นก็ขนเอาทรัพย์สินในบ้านแกไปขายและหลบหนีไปอยู่ในพม่า เจ้าหนี้ก็ตามมาทวงเงินไม่ขาดระยะ แกก็ต้องขายโน่นขายนี่เพื่อนำเงินมาชดใช้ให้เขาทีละราย บางคนก็ใจดียอมประนีประนอมให้ส่วนบางคนก็ทวงเช้าทวงเย็นแกก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ไปเยี่ยมสามีในคุกเพื่อจะปรึกษาหารือก็ไม่ได้ความ เพราะดูเหมือนเขาจะเสียสติไปแล้ว ผู้คุมบอกว่ากลางดึกคืนหนึ่งสามีส่งเสียงร้องตะโกนดังลั่นบอกกูทนไม่ไหวแล้วโว้ย แล้วก็หมดสติไป เช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่ยอมพูดยอมจากับใครเลย แม้แต่สำลีไปเยี่ยมก็ยังไม่ยอมคุยด้วยหน้าก็ไม่มอง สำลีเชื่อว่าสามีคงจะเครียดมากแล้วก็ช็อกไปเพราะเขาเป็นคนไม่รู้จักปลงมีเหตุการณ์อะไรนิดหน่อยก็โมโหใช้แต่อารมณ์แล้วก็เจอเรื่องแบบนี้เข้าก็คงทำใจไม่ได้ หมดทั้งอนาคตและทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องของสามีที่มาบอกว่าจะวิ่งเต้นสู้คดีให้มาเอาเงินเอาทองที่สามีเก็บไว้เอาไปจาก สำลีไม่รู้กี่แสนก็เงียบหายไป ครั้นจะวิ่งเต้นเองก็ไม่ถนัด ก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของญาติพี่น้องสามีที่มีความรู้ดีกันทั้งนั้น จนเวลาผ่านไปเกือบ1 ปีก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้เรื่อง สำลีต้องขายบ้านเพื่อเอาเงินไปใช้เขาอีก ซึ่งก็หมดอีกเช่นเคยแกก็ต้องกลับไปอยู่กับแม่ที่บ้านเดิมเพราะไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว หวังว่าจะได้รับความเห็นใจจากญาติพี่น้องแต่แล้วก็ไม่เป็นดังที่คิด พี่สำลีทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวพี่ล่ะเขารวยๆกันทุกคนไม่ใช่เหรอมาอยู่ที่เนี่ยจะกินอะไรเข้าไปลำพังฉันเองเลี้ยงแม่ก็แย่อยู่แล้วต้องมีมาเลี้ยงพี่อีก ตอนที่พี่มีผัวรวยไม่เห็นจะเอาเงินมาให้ฉันกับแม่ใช้เลยพอจนก็โซเซกลับมา น้ำตาสองข้างของสำลีนี่ไหลอาบแก้มเลยน้องสาวแท้ๆยังพูดแบบนี้ ทั้งๆที่บ้านนี้ก็เป็นบ้านของแม่แต่เนื่องจากรายได้ที่ใช้จ่ายในครอบครัวมาจากน้องสาว กับสามีของเธอซึ่งก็ไม่มากมายอะไรเมื่อเทียบกับรายจ่าย ไหนจะหลานอีก2 คนที่กำลังเรียนหนังสือแล้วก็เป็นภาระอยู่ ความจริงก็ถูกอย่างที่น้องสาวพูดตั้งแต่สำลีมาอยู่ กินกับสามีไม่เคยส่งเงินทองมาให้แม่ใช้เลย พอถึงคราวเดือดร้อนก็กลับมาโดยไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ถึงแม่แม่จะไม่เคยว่าอะไรสำลี แต่การที่สำลีกลับมาอยู่บ้านในสภาพนี้ ก็คงจะทำให้ท่านไม่สบายใจเท่าไหร่แถมยังต้องมาเบียดเบียนน้องสาวกับสามีของน้องที่มีภาระค่าใช้จ่ายมากมาย สำลีก็มาคิดดูว่าถ้าหากว่าแกไปสักคนทางบ้านคงสบายใจมากกว่านี้ แต่ว่าแกจะไปอยู่ที่ไหนล่ะบังเอิญก็คิดได้ว่าป้าซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อท่านบวชเป็นชีอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่สงบติดกับภูเขาแล้วก็ห่างไกลความเจริญอาจจะเป็นการดีถ้าหากว่าแกตัดสินใจไปล้างบาปชดใช้กรรมที่นั่นคงจะทำให้แกสบายใจขึ้นสงบสติอารมณ์แล้วก็ไม่ต้องเป็นภาระให้กับใครต่อใครอีกต่อไป แกก็เริ่มชีวิตใหม่โดยปลงอนิจจังกับทุกๆอย่างจำศีลภาวนา ช่วงแรกๆในระหว่างที่แกนั่งวิปัสสนาอยู่นั้นจิตใจแกไม่เคยสงบเลยนึกถึงแต่เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตการทำบาปกรรมกับพวกคนงานถึงแม้จะไม่เต็มใจก็ตามแต่กรรมนั้นก็มันก็ได้ย้อนมาหาแกอย่างสาสม ยิ่งสามีของเธอด้วยแล้วดูเหมือนจะหนักกว่าสำลีหลายเท่า ถึงขนาดเสียสติไปเลยต้องเข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้า โดยที่ยังมีความผิดอยู่กับคดี แต่ว่าสำลีก็คงจะช่วยอะไรเขาไม่ได้ ต้องปล่อยให้ทางญาติพี่น้องของสามีจัดการกันไปเอง แกกับสามีต้องประสบเคราะห์กรรมแบบนี้ก็สะสมแล้วกับกรรมที่ทำไว้ ปัจจุบันนี้สำลียังบวชเป็นแม่ชีอยู่แล้วก็มีความสงบทางด้านจิตใจมากขึ้น ไม่คิดที่จะสึกออกไปเผชิญกับปัญหาต่างๆกลัวที่จะนำบาปกรรมเข้ามาสู่ในชีวิตอีก ความสุขสงบใจที่แกได้รับในขณะนี้คงจะเป็นผลมาจากที่แกคิดได้แล้วก็กลับตัวกลับใจสร้างแต่ความดีเพื่อลบล้างความชั่วในอดีตที่ผ่านมา แล้วแกก็หวังว่าจุดจบของกรรมมันคงจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ภายในภายหน้า ไม่ว่าเร็วหรือช้าหรืออาจจะไม่มีวันนั้นเลยแกก็จะจำศีลภาวนาของแกต่อไปครับ วันนี้จะคุยเรื่องยาบ้า ว่าคนขายยาบ้าก็มีจุดจบของเขา ไม่ตายโหงก็ต้องติดคุกก็รู้ทั้งรู้แต่ก็ค้าขายกันทุกหย่อมหญ้าก็ว่าได้ นายชัยนี่อายุ37ปีแล้วเขามีเมียแล้ว เมียชื่อนางอรุณ อายุ34ผอมๆหน้าตาพอไปวัดไปวา คนในหมู่บ้านเขาว่าเหมาะสมกันแล้วสองคนเนี่ย เพราะว่าข้างฝ่ายนายชัยก็ไม่ได้หล่อเหลาเอาการอะไรเลยตัวดำๆแถมผอมเหมือนกับไอ้ขี้ยา เขาขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างคิวปากทางเข้าหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งที่ทำควบคู่กันไป เขาเลี้ยงเป็ดฝูงใหญ่ร้องกันกาบกับกาบเอาไข่ไปขาย เช้าตรู่ต้อนเป็ดลงไปหากินในหนองน้ำใกล้บ้านพวกมันก็ตีปีกกันพรึบพรึบพรึบอย่างมีความสุข เมื่อได้ลงไปเล่นน้ำเสร็จแล้วเขาก็ไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ระหว่างวันก็แวะให้อาหารเป็ดบ้างดูแลเป็ดบ้าง มันเป็นเส้นทางที่เขาจะต้องผ่านไปผ่านมารับส่งผู้โดยสารอยู่แล้ว บ้านช่องที่เขาอยู่ มันก็เป็นแค่เพิงพักเท่านั้นชั้นเดียวหลังคาสังกะสี ข้างฝาก็สังกะสีอีกเหมือนกัน กลิ่นบ้านช่องก็ไม่ค่อยจะดีนัก มีลำคลองน้ำเน่าเหม็นอยู่ใกล้ๆ ต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้านมีอยู่2 ต้น เมียของเขาไปทำงานโรงงานที่อยู่ไม่ไกล บางวันเขาก็ไปส่งบางวันก็ปั่นจักรยานไปเอง มันแล้วแต่ว่าเขาจะว่างหรือเปล่าแต่เขาก็มักจะไม่ค่อยว่างตอนเช้าๆนี่มักจะมีขาประจำเรียกให้ไปส่ง อยู่มาวันหนึ่งนายชัยก็ถอยรถกระบะป้ายแดงออกมาขับโฉบเฉี่ยวไปมา แปลกใจกันทั้งละแวกบ้านเอาเงินที่ไหนไปผ่อนนั่นน่ะขับมอเตอร์ไซค์ก็ขายไข่เป็ดมันจะพอหรือนั่น เท่านั้นยังไม่พอเขายังแสดงความมั่งมีด้วยการประดับลำคอของเขาด้วยสร้อยคอทองคำเส้นโตหนัก10 บาท สีทองคำแท้ๆเหลืองอร่ามหนักอึ้งไม่ใช่ของปลอมหรือว่าทองชุบแต่ประการใด เอ๊ะไปถูกหวยรวยโปที่ไหนมาล่ะ เพื่อนบ้านถามเขาก็หัวเราะเฉยเสีย แล้วอยู่ต่อมาเขาก็ซื้อที่ดินแปลงนั้นแปลงนี้ใครบอกขายเขาก็ซื้อเอาไว้ เอ๊ะอย่างนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว แล้วก็ไม่ธรรมดาเสียจริงๆนั่นแหละก็ลือกันอย่างลับๆว่านายชัยรวยกระเป๋าหนักเพราะค้าขายสิ่งผิดกฎหมายก็คือสิ่งเสพติด ต่อมาก็ระบุได้ว่าเป็นยาบ้าเพราะว่าพวกวัยรุ่นขี้ยารู้กันดี นายชัยไม่ได้ขับรถส่งคนเพียงอย่างเดียวเขายังขับรถส่งยาอีกด้วย เล่ากันว่าเขายัดใส่ยาบ้าในไข่เป็ดที่เขาเจาะเอาเนื้อไข่ออกไปแล้ว แล้วก็ยัดยาบ้าเข้าไปแทนปะปนกับไข่เป็ดจริงๆส่งขายให้กับผู้ที่ต้องการมัน ไม่มีใครรู้เลยว่าไข่บางลูกมันไม่ใช่ไข่ธรรมดา ยกเว้นผู้ที่สั่งซื้อไข่เป็ดชนิดพิเศษสุดนี่ ที่ราคาของมันเหมือนกับไข่เป็ดทองคำเลยทีเดียว บางทีเขาว่ายัดอยู่ในกระสอบอาหารเป็ด ไม่มีใครสงสัยเขาขนยาโดยวิธีการนี้ เขาเป็นระดับเอเย่นจำหน่ายปลีกและส่งทีเดียว เขามีเงินแต่ว่าเขาไม่ยอมปลูกบ้านใหม่ อยู่กันซอมซ่อปกปิดฐานะอันแท้จริงแต่เมียของเขาก็ยังไปทำงานอยู่ เขาไม่มีลูกแม้แต่คนเดียวเขาบอกว่าหมอตรวจแล้วบอกว่าเป็นหมัน พวกมอเตอร์ไซค์คิวรู้กันดีว่าแท้จริงแล้วเขาทำมาหากินอะไรแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูด เขามันก็ร้ายไม่ใช่ย่อยเหมือนกันเขามีสมัครพรรคพวกเป็นเจ้าหน้าที่เลวๆบางคนแต่นั่นเขาก็ต้องจ่ายความชั่วมันก็มีราคาของมันเหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่งตำรวจให้สายมาซื้อยา เอาธนบัตรนั้นไปถ่ายเอกสารหมายจะรวบตัวเขา แต่เขาไหวตัวทันพอบุกบ้านเขาก็ไม่เจอตัวเขาแล้วเขามานกรู้จะตาย เขามีเพื่อนค้ายาอยู่ด้วยกันอยู่คนหนึ่งชื่อไอ้หมัน ไอ้คนนี้ก็สุดยอดเหมือนกันเป็นเอเย่นแบบเดียวกันกับเขาแหละ หมอนี่เคยโดนตำรวจรวบตัวไปแต่ไม่ใช่เพราะขายยาโดนไปในข้อหาผู้เสพ ไปนอนเล่นในคุกไม่นานก็ออกมาลอยนวลได้อีกนึกว่าจะเลิกเหรอ ไม่มีทาง ตอนนั้นเขาเป็นผู้บริโภคแต่การกลับออกมาใหม่นี่เขาไม่ใช่สมานหน้าตาห่วยๆคนเดิมแล้ว ออกมาด้วยความกล้าแข็งเพราะว่าถือว่าผ่านมหาวิทยาลัยฮ่องกง คือกรงขังมาแล้ว สมานไปได้สวยทีเดียวในกิจการผิดกฎหมายของเขา แต่แล้ววันหนึ่งนายชัยก็ได้ข่าวว่าหมานมันจอดไม่แจวเสียแล้ว เพราะว่ามันอยู่ที่บ้านของมันดีๆก็มีตำรวจบุกไปค้นมันพุ่งตัวออกทางหลังบ้านเสื้อแสงไม่ได้ใส่ นุ่งกางเกงขาสั้นเก่าตัวเดียววิ่งผมยาวปลิวลมไป ตำรวจเห็นก็สั่งให้หยุดอ้าวหยุดก็โง่สิกระชากปืนพกออกมาซัดไปหนึ่งนัดพวกเจ้าหน้าที่ก็หลบกันวุ่นเนี่ย เขาก็คงคิดว่ารอดแล้ว มาได้ไกลพอควร แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นจ่าคนนึงแอบอยู่กระโดดคว้าตัวเขาไว้ได้ก็เกิดการกอดปล้ำสะบัดวัดเหวี่ยงกันอุตลุด กระสุนลั่นขึ้นนัดหนึ่งจากปืนของคนร้ายจ่าตกใจปล่อยเขาเขาก็หันกระบอกปืนมา จ่าก็เลยซัดเปรี้ยงออกไป ไอ้หมานก็ม้วนต้วนลงไปกองจมอยู่ในป่าหญ้า แม่นมากกระสุนเจาะทะลุทะลวงเข้าไปตัดขั้วหัวใจ ได้ข่าวนี้แล้วนายชัยก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็เพิ่มความระมัดระวังตัวเป็น 2-3 เท่า หลังจากได้ข่าวไอ้หมานกลายเป็นศพไปไม่กี่วัน ตำรวจก็บุกค้นบ้านเขาแต่ว่านายชัยไหวตัวซะก่อนเพ่นหนีไปไม่ได้ทิ้งหลักฐานอะไรเอาไว้เจ้าหน้าที่ก็เลยคว้าน้ำเหลวติดมือกลับไปโรงพัก แต่ดูเหมือนว่าตำรวจกัดไม่ปล่อย ตามล่าหาตัวเขากันควักเลยจนเขากลับเข้าบ้านไม่ได้ เมียอยู่คนเดียวเขาแอบไปหาแล้วก็แวบออกมานอนข้างนอก ตำรวจให้วัยรุ่นไปขอซื้อยาเขาก็ไม่หลงกล เมียของเขายังคงไปทำงานกลับจากทำงานปั่นจักรยานช่วยเหลือตัวเองเพราะเขาไม่อาจจะไปรับไปส่งได้ เป็ดก็ปล่อยให้อยู่กันตามยถากรรมเมียก็ไม่ว่าง หนักเข้าเขาต้องมาจัดการกับเป็ดที่มันไม่รู้เรื่องรู้ราว อยากจะกินอยากจะเล่นน้ำแล้วก็ไข่ ขายโละยกเล้าไปเลยก็ทำให้หมดห่วงไปได้ ตำรวจก็นกรู้พอเขาขายเป็ดรับเงินรับทองเสร็จสรรพคนซื้อขนเป็ดใส่รถขับออกไปปุ๊บอ้าวตำรวจมาแล้ว พรวดพราดกันเข้ามาทำให้เขาต้องเผ่นตัวปลิวโดดลงไปในน้ำในคลองที่เหม็นๆนั่นแหละ แล้วก็ว่ายไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งมุดตัวเข้าไปในพงหญ้า มุดเข้าไปไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็นตัว เสียงเรียกให้หยุดนะหยุดนะดังอยู่ข้างหลังโอ้หยุดก็คงยังโง่สิถ้าโง่ไม่มาขายยาบ้าหรอกตำรวจตามไม่ทันโอ้สบายหายใจโล่งอกเขารอดตัวมาได้ยก ช่วงต่อมาตำรวจไม่มากวน น่าแปลกใจเอ๊ะมัวไปทำอะไรกันอยู่ที่ไหน เขากลับมานอนบ้านได้หลับนอนกับเมียมีความสุขระแวงอยู่บ้างแต่ไม่มากอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่านี่คือจับอาชีพเนี่ยมันก็ต้องอย่างนี้แหละ ชีวิตมันก็เหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นฟางที่ผุเปื่อย จะตายโหงตายหาวินาทีไหนก็ยังไม่รู้ เขาก็ต้องหายใจอยู่บนความไม่ประมาทถ้าบุกมาเมื่อไหร่ก็หนีหนีไม่ทันก็ยิงกัน ตำรวจไม่มาก็ค้าขายเป็นปกติส่งของได้ เขาเจอพวกที่คิวมอเตอร์ไซค์พวกนั้นถามว่าเมื่อไหร่จะมาขับ เขาอยากจะถีบให้ถามได้ไอ้พวกบ้าปัญญาอ่อน อยากจะบอกมันว่าขับให้พ่อมาลากคอไปสิ วันนี้เช้าๆเมียเขากลับมาจากทำงานเพราะว่าเมื่อคืนเข้ากะดึก กลับมาถึงบ้านก็รู้สึกว่าบ้านเงียบเหลือเกินใจคอไม่ดีขึ้นมาดื้อๆอย่างนั้นเอง นายชัยอยู่หรือเปล่าหรือว่าเผ่นหนีตำรวจไปแล้ว เปิดประตูเข้าบ้านไปก็ตกใจแทบสิ้นสติร่างที่นอนจมกองเลือดอยู่นั่นก็คือผัวของหล่อนเอง ได้แต่กรีดร้องลั่นบ้านแล้วก็วิ่งออกไปตามเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูหน่อย บ้านถูกรื้อค้นกระจุยกระจายเละเทะหมดมันต้องหาอะไรสักอย่าง แล้วอะไรล่ะที่มันหา สร้อยคอทองคำ10 บาทหายไปเงินอีกก้อนหนึ่งที่นายชัยเก็บเอามาไว้ในกระป๋องเก่าๆแล้วก็ปืนพกของเขาก็ไม่อยู่ สภาพศพน่าสยดสยอง ไม่ใช่โดนยิงแต่โดนกระหน่ำสับด้วยมีดโต้ที่เปื้อนเลือดทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ และขวานอีกอันนึงก็ตกอยู่เปื้อนเลือดเหมือนกัน พวกมันใช้อาวุธเหล่านี้สังหารเขาอย่างโหดเหี้ยม ไม่รู้กันเลยว่าใครเป็นผู้ลงมือฆ่าตัดตอนหรือว่าฆ่าล้างหนี้ นายชัยขายยาได้แล้วไม่เอาเงินส่ง ให้ไอ้ตัวที่ใหญ่กว่าที่ไปเอาของเข้ามา พวกนั้นทวงถามหลายหนเมียเขารู้ดีในเรื่องนี้ก็ยังเตือนนั่นนี่เป็นล้านแต่นายชัยบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการได้ เมียก็อยากจะให้เขาใช้หนี้นั้นให้หมดแล้วก็หันหลังให้วงการนี้ หล่อนขอร้องให้เขาวางมือเสียเขาก็หัวเราะไม่ยอมเชื่อ เขาบอกว่าเงินทั้งนั้นเลิกแล้วจะเอาอะไรกิน เมียก็บอกว่าที่มีอยู่นี่ก็กินไม่หมดแล้วสองคนลูกก็ไม่มี เขากลับบอกว่าไม่ได้ค้าขายก็เหงาตายอะสิเขาพูดเล่นเห็นเป็นเรื่องสนุกสนาน แต่นายชัยก็คงจะรู้ว่าไอ้อาชีพเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วมันเลิกยาก พอเลิกไอ้พวกที่เคยติดต่อกันอยู่มันก็จะเกิดความระแวงแล้วในที่สุดเขาก็จะพบจุดจบ มันเป็นกรรมเวรที่ขายยาบ้าให้คนอื่นติดงอมแงมเสียผู้เสียคนขาดสติ เอามีดไปจี้คอคนอื่นบ้างฆ่าคนอื่นตายบ้าง กรรมส่งผลเป็นทอดทอดไปตั้งแต่คนผลิตไปจนกระทั่งถึงคนขายและคนเสพ นายชัยกับเจ้าหมานก็ชดใช้กรรมกันด้วยชีวิตของพวกเขาเองไปแล้วครับ